ไม่เห็นได้ไงไม่มีเสียงเลย
สวัสดีครับโอปป้าเนาะทาชิโอวันนี้นะทุกคนเราจะมาจำลองใช้ชีวิตจริงของพวกเรากัน ลองใช้ชีวิตแบบโจรหนึ่งวัน
ฮะ
นี่ชีวิตจริงของพี่เหรอเนี่ย
ฮะที่ไหนก็เป็นโจรเหรอ
ไอ้บอกฉันไม่โจรฉันไม่ได้พูดว่าฉันเป็นโจรเลยแกพิรุธจะมีพิรุธ เฮ้ยตำรวจตำรวจตำรวจ นั่นแหละทุกคนคือวันนี้ผมจะลองจำลองนะถ้าเกิดว่าเราเป็นโจรอ่ะเราต้องย่องเบาไปในบ้านคนอื่นเขาอ่ะเราจะขโมยของมาใช่ปะ
อืม
มันต้องเงียบมาก โอ้ยเจ็บ
ทำไม
เล่นมุกเอาเอาเอาเล่ามาดิชีวิตแกจริงๆเคยมีไหมแบบขโมยของคนอื่นอะ
เชื่อว่ารัฐ
เออ
ว่าชีวิตเขาไม่เคยขโมยของใครเลยแต่จริงๆเขาอยากขโมยแต่เขาไม่กล้า
อะไรพี่
มันไม่ได้ดูดีเลยอะตอนชีวิตผมนะฮะ
ขโมยคอนเทนต์คนอื่น
ไม่ใช่ละฉันเคยขโมยตังค์พ่อแม่
เฮ้ยเชื่อ มันทำบ่อย
ก่อนจะเริ่มไปดูกติกากันเฮ้ย
กติกา โอปป้าและอาจุมม่าต้องนำสมบัติที่หมีโหดตาบอดทั้งสองเฝ้าอยู่ออกมาให้ได้ โดยสมบัติจะมีมูลค่าดังนี้ ถุงขนม หนึ่ง คะแนน ลูกบอลสีทอง ห้า คะแนน และทองคำอันล้ำค่า สิบ คะแนน ซึ่งทั้งสองคนต้องใช้ไหวพริบและความเงียบเพื่อนำสมบัติออกมา โดยห้ามถูกหมีตีเป็นอันขาด เพราะถ้าหากถูกตีแล้ว สมบัติที่กำลังเอาออกมานั้นต้องนำกลับไปคืนที่เดิมทันที และถ้าหากใครแต้มน้อยที่สุดจะต้องถูกลงโทษ
ทำอะไรวะพี่
ซ้อมผมวิ่ง อะไรวะเนี่ย อะไรวะเนี่ย
ทำทำไม
แต่ก่อนที่จะไปเริ่มเกมเนี่ยหนูมีตัวช่วยให้พี่ทั้งสองคนเพื่อจะได้แบบหยิบสมบัติได้ง่ายมากขึ้นเลือกซอง A หรือซอง B
ชุดซูโม่บวกกระเป๋าฮะ
สายรัดห่วง น้ำหนัก กับถังน้ำ
โอ้โหโคตรสวยเลยท่าน
วางถุงกาวลงแล้วตั้งกติก
ชุดซูโม่บวกกระเป๋า และถังน้ำบวก
โดนน้ำหนัก
เอาไปเลย
ดูหนักนะมันดูหนักนะ เอามีกระดิ่งด้วย
ใช่
กระดิ่งจะช่วยป่ะ
อ่ะเขาไม่เป็นกระดิ่งฮะ
ไม่ต้องพี่
เฮ้ยขี้โกงอ่ะ
เฮ้ย
ทำไมวะ
สามสองหนึ่งกระโดด
โอ๊ย ไหวไหมทำไมดูนวงนวง
ถ้าพร้อมแล้วสามสองหนึ่งเล่นได้
เว่ยเซาเทียน วันนี้วันตายของเจ้า โอหัง แน่จริงก็เข้ามา
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
สามสิบวิแล้วนะพี่ มีเวลาแค่ห้านาทีเท่านั้น
ไม่เห็นได้ไงไม่มีเสียงเลย
ตีลงนึกว่าไม่โดน
เวลาผ่านไปแล้วหนึ่งนาที
ทุกคนเดี๋ยวเขาจะเอาของมาเก็บก่อนนะคะกลัวของหล่น
เฮ้ยได้เยอะว่ะ
แน่นอนฝีมือ
ดูดู เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวนะถ้าเกิดโดนตีต้องคืนเลยมั้งหรือว่าหรือว่าของพวกนี้
เฉพาะที่อยู่ในมือตอนนั้นพี่
ทำอะไรเขาไม่ได้จริงๆกุสามโก้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าตีอย่าตี
ตีตีแล้วตีตีแล้วก็วาง พี่ต้องวางของแล้ว
เย้ อยากรวยอะทุกคน
เฮ้ยเอาไปได้ไง
เฮ้ยทำไมคนเป็นเทพอะออกแล้ว เขาไม่เก่ง
โอ้แล้วดูดูดูไปแล้วป่ะ
หมดเวลา
เย้
อาจุมาได้ทั้งหมดห้าสิบแปดคะแนน ส่วนของโอปป้าได้ยี่สิบเจ็ดคะแนน
ถ้าฉันไม่คิดเลยนะว่าแกจะก้ากากาขนาดเนี้ย
ยี่โกงไอ้ฉวยโอกาสอ่ะ
เหมือนกับตอนไหนมันเป็นเทคนิคมันเป็นการวางแผนนะคะทุกคนว่าเราจะทำไงให้เรารอด และเพื่อนสวย
รอบต่อไปจะมีเวลาเพียงแค่ สามนาทีเท่านั้น
มารอบสองพร้อม
ลุย
ในรอบสองนี้เรามีกติกาพิเศษเพิ่มขึ้นมาอีกในระหว่างเกมเราสามารถขโมยของเพื่อนเพื่อไปเก็บที่เดิมได้แต่ไม่สามารถเอามาให้ตัวเองได้
เฮ้ยเสียเปรียบไปดูทองเขาอย่างเยอะสมบัติเกมอยู่ก้อนเดียวอ่ะ
ถ้าหยิบแล้วโดนหมีตีก็ต้องวางของโดยทันทีนะพี่แล้วก็ออกมาแล้วถึงจะเข้าไปใหม่ได้
โอเค โอเค
พร้อมหรือยังพี่รอบสองเวลาสามนาที
สามมาดิ
พร้อม
ถ้าพร้อมแล้วก็สามสองหนึ่งเริ่มได้
ไปค่ะว้าว
อะไร
Yes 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 yes
โอ๊ย
หมีลงงานในข้างหลัง
เฮ้ยโดนได้ไงวะ
เวลาผ่านไปแล้วหนึ่งนาที
ข้างหลังข้างหลังนี่
ผ่านไปแล้วสองนาที
เอาอีกทีเอาอีก
เหลือเวลาหนึ่งนาทีสุดท้าย
ข้างหลังอะข้างหลัง ข้างหลังอะข้างหลัง
หมีตัวนู้นตายยังวะ
เหลือเวลาสิบวิสุดท้าย สิบ เก้า
ข้างหลังข้างหลังข้างหลัง
แปด เจ็ด
ข้างหลัง
หก
ข้างหลัง
ห้า สี่สามสองหนึ่งหมดเวลาปล่อยของเลยพี่
ตอนนี้นะคะเขาอยู่ที่ สี่สิบสี่ ค่ะ
แกอะไรดีสิ
ใช่
แน่ สิบยี่สิบ สามสิบสี่สิบห้าสิบสอง โอเคทุกคนตอนนี้เหลือแค่รอบเดียวนะคือรอบสุดท้าย ดูว่าใครจะชนะ
สุดท้ายแล้ว
นี่คือรอบตัดสิน
และในรอบที่สามรอบสุดท้ายนี้มันมีสิ่งหนึ่งที่อาจจะทำให้พี่ๆพลิกเกมได้เลย
เฮ้ย
นั่นก็คือ
แต่ว่าเผ็ดหน้าดูเลยนะ
น่าดิเพราะว่ามันพลิก
อ่า
ปิดกล้องเลยค่ะ <laughs> ตั้งแต่ตอนนี้เลยมันจะมีธงคูณสามที่จะทำให้พี่ได้คะแนนคูณสามเพิ่มขึ้น
ของแกดูเย็นสบายนะดูมีลมออกมาเรื่อยๆเลย
ใช่ เย็นมาก
พี่ที่จะฟังกติกา
อ๋อโอเคฟังฟังฟัง
โดนดุเลย
มันสามารถทำให้พี่อ่ะพลิกเกมได้เลยจากที่มีคะแนนน้อยๆก็จะทำให้พี่มีคะแนนเพิ่มขึ้นเป็นสามเท่า
คือ
ก็มีคะแนนเพิ่มขึ้นเป็นสามเท่า
เออ มันคือไงงงอะไร
ไม่ใช่หมายถึงว่ามันคืออะไร
อ๋อ
สิ่งนั้นมันคืออะไร
สิ่งนั้นก็คือธงที่ติดอยู่กับตัวหมีตัวใดตัวหนึ่ง
ฮะ ใส่ไปทุกคนเอาธงจากหมีไม่ยาก
ในรอบสุดท้ายนี้มีเวลาเพียงแค่หนึ่งนาทีเท่านั้นถ้าพร้อมแล้วก็เริ่มเลยสามสองหนึ่งไป
เฮ้ยข้างหน้าหมี อะไรเอ้ยไม่ใช่ ข้างหน้าข้างหน้า
โอ้กูไม่เล่นแล้ว
ผ่านไปแล้วสามสิบวินาที วินาที เหลือเวลาเพียงแค่สิบวินาทีสุดท้าย
โอ้ยเลยกู
ไม่จ่ายเงินเดือน
เดี๋ยวไปเก็บมาด้วย
เหลือเวลาห้าวิสุดท้าย
โอ้
ห้า สี่ สามสองหนึ่งหมดเวลา พี่โดนตีแล้วพี่ต้องวางของแล้ว
อะไรวะ ของมึงเลย เฮ้ย ตี ตีกูทำไม
ฉันไม่เคยคิดเลยว่าฉันจะชนะเกมไหนกับแก
ฉันยอมละ แกมันคือ โจร number one ของประเทศไทย
นอนหนึ่ง
แกภูมิใจที่เป็นโจรใช่ไหมเนี่ย
คนแพ้ก็ต้องโดนลงโทษใช่ไหมพี่และ
ใช่เอาให้เข็ด
บท และบทลงโทษเราก็คือโดนโยนลงสระน้ำแข็งมรณะ
สะใจ
สะใจมากแล้วนะมึง
นอน มาเลยทีมงานเอาทานลงมาในบ่อเย็นเลยค่ะ
มา ลงบ่อ
ไม่ ไม่ไหวไม่ไหว
นะโม
โอ้โห อุ้ยเอา นี่ เดี๋ยว เฮ้ยมาดิ เฮ้ย
โอ้โห โอ้ไม่
เฮ้ยอย่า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 อะไรวะเนี่ย
ด้วยไอ้เหี้ยขาแพง เท่าไหร่อ่ะ
ทุกคนใน อี พี นี้นะคะเขาเป็นผู้ชนะค่ะมงลง ปกติทัชชี่นะคะจะเลือกเกมที่เขาเนี่ยไม่เก่งอะทุกคนวิ่งแข่งอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเขาแบบ อ่อนอะอืมแต่นี้เป็นย่องเบานะคะค่อนข้างที่จะชำนาญ
แล้วว่าใครชอบคลิปอย่างนี้นะอยากให้เราเล่นอีกคอมเมนต์มาเยอะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งหูอ่ะวันนี้ไปแล้วแล้วเจอกัน ซี เอ็ม บี โอ ไม่ว่าแกชนะเพราะว่า มันมีของช่วยแกเยอะ แกเลยชนะ
ไม่ฮะ แกต้องไปฝึกผม
โอ้มึงบูลลี่กูเหรอ
ไม่ใช่ก็แก
กูซี อี โอด้วย
โอเคขอโทษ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 
มึงถามกูเหรอ